Top five ระดับประเทศในการประกวดผ้าไทยขวัญใจช่างภาพขวัญใจผ้าไทยน้องๆไม่ต้องลังเลนะครับรับรองมาเรียนที่ DPU ไม่ผิดหวังแน่นอนฮะ ครับชื่อฮั่นนะครับสรชาติพานิชชั้นปีที่ 3 คณะศิลปกรรมศาสตร์สาขาการออกแบบและธุรกิจแฟชั่นครับ แฟชั่นเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรียนจบมาไปเป็นห้องเสื้อรับตัดเย็บสอยกระโปรงกางเกงซึ่งโลกตอนนี้มันกว้างขึ้นมากกับคำว่าแฟชั่นนะครับมันคือธุรกิจแฟชั่นเราไปทำแบรนด์ได้เป็นสไตลิสต์เป็นที่ปรึกษาด้านแฟชั่นการตลาดด้านแฟชั่นเป็นคนสเก็ตงานให้กับแบรนด์ต่างๆมันไม่ได้แค่ดีไซเนอร์คนเดียวมันยังได้ช่าง pattern ช่างทอผ้ากลุ่มทอผ้านางแบบนายแบบอนาคตของเราเนี่ยยังไงก็ไม่ตกงานสุดท้ายแล้วทุกคนก็ต้องใส่เสื้อผ้าในทุกๆวันนะครับ อย่างผลงานสร้างชื่อเมื่อปีที่แล้วท่านก็ได้เข้าแข่งขัน Big Thai Silk นะครับของกรมหม่อนไหมซึ่งเป็นงานผ้าไทยเนี่ยระดับประเทศเลยแล้วท่านก็ได้รางวัลกลับมาเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 4 หรือ top five ระดับประเทศในการประกวดผ้าไทยครับอีกงานหนึ่งเมื่อต้นปีที่ผ่านมาก็เป็น NU Outfit Design Competition นะครับก็คือการออกแบบเครื่องแต่งกายโดยผ้าไทยก็ได้รับรางวัลกลับมาเช่นเดียวกันครับคือ 3 รางวัลก็มีรองชนะเลิศอันดับ 2 ขวัญใจช่างภาพแล้วก็ขวัญใจผ้าไทยครับ ความประทับใจที่นี่นะครับอย่างแรกเลยก็คือบรรยากาศเพราะว่าที่นี่ครับเป็นมหาลัยสีเขียวนะครับเวลาเครียดคิดงานไม่ออกนะครับเราก็ได้เห็นต้นไม้สบายตาแล้วก็ทำให้เราคิดงานได้สร้างสรรค์มากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างฮั่นประทับใจมากๆเลยคือว่าฮั่นแข่งขัน Big Thai Silk นะครับที่ได้รางวัล top five ระดับประเทศมาเนี่ยอาจารย์ดูแลโทรถามตลอดว่างานเป็นไงบ้างถึงไหนแล้วให้คำแนะนำให้เทคนิคใหม่ๆแล้วก็พอถึงวันที่ฮั่นประสบความสำเร็จเนี่ยครับได้รับรางวัลอาจารย์ก็ไปติดขอบรันเวย์เลยนะครับไปแสดงความยินดีด้วยไปถ่ายรูปด้วยตรงนี้คือประทับใจมากๆเลยครับ เอาอย่างคณะฮั่นนะครับมีสายรหัสใช่ไหมครับเราก็จะดูแลกันแน่นแฟ้นในสายรหัสแต่คนที่ไม่อยู่ในสายรหัสเดียวกันเราก็อยู่กันเป็นแบบพี่น้องเป็นครอบครัวเจอกันทักทายกันคุยกันแล้วก็ให้คำแนะนำกันสมมติว่าฮั่นอยากจะทำแบรนด์ซึ่งรุ่นพี่เคยทำมาก่อนพี่เขาก็ให้คำแนะนำเพราะว่าเขามีประสบการณ์ตรงมาก่อนนะครับ แฟชั่นเนี่ยทุกมหาวิทยาลัยเนี่ยครับจะมีหลักสูตรคล้ายๆกันหมดเลยที่อื่นส่วนมากจะเป็น fine art อย่างเดียวเป็น pure art อย่างเดียวแต่ที่เนี่ยเป็น applied art นะครับจะสอนแฟชั่นศิลปะควบคู่กับธุรกิจอย่างฮั่นปีหนึ่งใช่ไหมครับอยากทำแบรนด์อาจารย์ก็ได้สอนแล้วว่าเราต้องมีแบรนด์คู่แข่งนะมีตลาด A B นะซึ่งตรงเนี้ยถ้าเราไปทำเองอ่ะโดยที่เราไม่ได้เรียนมาให้คิดว่าเราประสบการณ์ยังน้อยแต่ถ้าเราได้เรียนมาด้วยเนี่ยตรงนี้สามารถตอบโจทย์ได้เลยครับว่าเราอยากทำอะไรสามารถนำไปใช้ได้อย่างดีเลยครับ น้องๆม.6 หลายๆ คนก็รู้อยู่แล้วแหละว่าตัวเองรักอะไร แต่ถ้าน้องรักแฟชั่น รักในศิลปะ ในอนาคตเนี่ยน้องๆ ต้องใช้ธุรกิจในการทำแบรนด์น้องๆ อยู่แล้ว น้องๆ ไม่ต้องลังเลนะครับ ที่ DPU เนี่ยสอนครบมากๆ ด้วยหลักสูตร ด้วยอาจารย์ที่มีประสบการณ์ รับรองมาเรียนที่ DPU ไม่ผิดหวังแน่นอนฮะ